ครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นเกม paper dot io กัน โอเค อันนี้เราเล่นตัวสีดำนะทุกคน มาเริ่มแล้วกันเลย ชิป เฮ้ยเนี่ยราชาอยู่ข้างๆเราอ่ะทุกคน เฮ้ยเราฆ่าได้แล้วอ่ะทุกคน เอ้ยเราไปที่เยอะๆเราจะโดนฆ่าไหมโอ้ไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยจะกินที่เราตัดเลย ถ้าใครอยากให้ทำ อี พี สองอีกก็บอกได้อ้าตายแล้วทุกคน อ่ะเดี๋ยวอีกตาหนึ่งนะทุกคนอีกสองตาก็ได้นะทุกคน ตอนนี้จะไปเริ่มตาที่สองแล้วนะทุกคน นี่คราวนี้เราได้สีแดง ชึบมีตัวใกล้ๆเราตัดเลย อาจจะมีรถผ่านนะทุกคนขอโทษด้วย เฮ้ยมีคนมาตัดที่เรา ตัดที่เขาเย้ย คิดที่เขาก่อนอย่าดราม่านะทุกคน เป็นเป็นแค่เกมนะทุกคน ตอนนี้เราใกล้ที่หนึ่งแล้วทุกคน เฮ้ยตอนนี้เราที่สองแล้วทุกคน เดี๋ยวผมเล่นตานี้จบแล้วก็จบคลิปแล้วนะทุกคนเพราะว่าตานี้มันยาว อุ้ยโดน ชิงตัด บ๊ายบายทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับอุ้ย skill ฮิปโป unlock แล้ว